การรับฟังความคิดเห็นหรือการให้เสียงของที่ต่างคนเนี่ยสามารถพูดได้อย่างที่เขาอยากจะพูดเป็นอิสระโดยที่ไม่เข้ามาขอความร่วมมือไม่เข้ามาบอกว่าเรายังอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกอยู่จะเคลื่อนไหวอะไรไหมคือสิ่งเหล่านี้มันไปปิดกั้นสกัดกั้นสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุด
ได้มีโอกาสไปอ่านนะคะบทวิเคราะห์แล้วก็การประเมินสถานการณ์ของนักวิชาการท่านหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่าเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็รัฐบาลคสช.เนี่ยน่าจะอยู่จากวันนี้เป็นต้นไปน่าจะอยู่ไม่นานนะคะแต่ว่า จะได้เห็นการสร้างเครื่องมือผ่านรัฐธรรมนูญที่จะใช้ ในการมาควบคุมนะคะความเป็นไปในกระบวนการ ของการ เป็นกลุ่มก๊วนทางการเมืองในรูปแบบใหม่เหมือนกับเป็นนวัตกรรมอีกรูปแบบหนึ่งทางการเมืองที่จะสร้างโดยคสช.ตรงนี้แต่บอกฟังแล้วก็ค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับที่อาจารย์กำลังพูดว่ามันเหมือนกำลังจะมีการสร้างเครื่องมือบางอย่าง ผ่านรูปแบบที่จะนำไปสู่การมี นวัตกรรมทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมาจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่แน่ๆผมว่านี่คือการพยายามสืบทอดอำนาจ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านในแง่ ด้วยรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นหรือกลับมาสู่เป็นประชาธิปไตยอย่างที่เคยเป็นตามปกติแต่มีการ
ค่ะ
ใช้องค์กรเหล่านี้หน่วยงานเหล่านี้เข้ามากำกับกระบวนการประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือที่สำคัญและผมก็ไม่คิดว่า
เป็นเครื่องมือ
รัฐบาลชุดนี้จะอยู่สั้น ผมคิดว่า ไม่มีใครตอบได้นะฮะจะอยู่สั้นหรืออยู่ยาวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ตอบได้ผมคิดว่า กลไกต่างๆและเป้าหมายต่างๆอยู่นานแน่ แม้ว่าคุณประยุทธ์อาจจะหมดวาระ การเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่คสช.หรือตัวคสช.เองเนี่ยจะหมดไปด้วย แต่ยังอยู่และ
ตัวไปกลไกยังอยู่
อาจจะอยู่ตัวอาจจะอยู่แต่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนายกแต่ยังประธานคสช.ยังอยู่
ค่ะ
ยังคงสามารถจะใช้อำนาจและ exercise กลไกของอำนาจภายใต้โครงสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ได้ผมคิดว่าอันนี้คือความน่ากลัวที่มันจีรังยั่งยืนของระบอบคสช.ถ้าจะเรียกว่าระบอบนี้ว่าระบอบอะไรระบอบคสช.ที่
ค่ะ
ทำให้ระบบเผด็จการ อำนาจนิยมที่แฝงตัวภายใต้ รูปแบบประชาธิปไตยทำงานแล้วในมุมกลับมันกัดกินประชาธิปไตย คือสำหรับผมคสช.เหมือนมะเร็งร้ายของประชาธิปไตยถ้า คุณบอกว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังรัฐธรรมนูญฉบับใหม่กลไกทางการเมืองต่างๆเป็นประชาธิปไตยแต่เครื่องมือเหล่านี้มันคือตัวที่บั่นทอนและเซาะประชาธิปไตยเอง
พูดง่ายๆแม้วันข้างหน้าจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจะมีนายกรัฐมนตรีที่มาจากการคัดสรรโดยสภาแล้วก็ตามแต่ก็จะมีเงาทะมึนใหญ่ๆที่ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรี
ที่กำกับและควบคุมอยู่
อ๋ออีกทีหนึ่ง
ซึ่งแม้ในปัจจุบันเมื่อถ้าถอยกลับไปรัฐธรรมนูญ 40 และ 50 กลไกเหล่านี้เราก็เห็นแล้วผ่านองค์กรอิสระ
ค่ะ
ต่างๆผ่านในแง่ของเครือข่ายต่างๆที่เข้ามา มีบทบาทในแง่ของการตรวจสอบในแง่ของการพยายามที่จะทำให้ กระบวนการประชาธิปไตยหรือองค์กรในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยง่อยเปี้ยเสียขาเราก็เห็นสิ่งเหล่านี้นะแต่ว่าเราจะเห็นมากขึ้นและเห็นอย่างชัดเจนขึ้นและมากขึ้นและชัดเจนนั่นคือการเข้ามาใช้อำนาจอย่างเต็มรูปแบบและชอบธรรม
ค่ะ ค่ะก็น่าแปลกนะคะอาจารย์ทั้งที่ณวันนี้ทุกวันนี้ ถ้าดูตามหน้าสื่อ ต่างๆมันมีคำอธิบายเกิดขึ้นมากมายถึงข้อเสียถึงวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นหากว่ามีการนำโมเดลหรือพิมพ์เขียวเนี้ย ไปสู่การเป็นการเมืองในยุคหน้า แต่ก็ยังมีคนที่ออกมาตอบรับที่จะอยากให้มันเป็นไปแบบนั้นเกิดขึ้นในสังคมนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน
คือมัน ผม อาจจะประเมินอย่างนี้ได้ไหมครับว่าสิ่งหนึ่งเนี่ย มายาคติที่สำคัญคือการเมืองเป็นเรื่องสกปรกนักการเมืองมันเลว
ค่ะ วาทกรรม
วาทกรรมเหล่านี้ผมอาจจะคิดว่ามากกว่าวาทกรรมคือมายาคติ คือเราต้องมาเปลี่ยนทำความเข้าใจนิดนึง
มันต่างกันยังไงคะอาจารย์มายาคติกับวาทกรรม
เวลาเราพูดถึงวาทกรรมเนี่ยเรากำลังพูดถึงปฏิการของความหมาย
ค่ะ
ที่มีผลต่อวิถีคิด วิธีเข้าใจโลกของคน ซึ่งปฏิการของความหมายเหล่านี้เนี่ยมันอธิบายหรือทำงานผ่านภาษา นะในขณะที่เวลาเราพูดถึงมายาคติเนี่ยมันอาจจะด้านหนึ่งเนี่ย มันมีส่วนที่ ใกล้เคียง กับวาทกรรม แต่ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันมีคอนเทนต์บางอย่าง ที่เราสามารถจับต้องได้มากกว่าความหมายอย่างเช่นเราบอกว่ามายาคติว่านักการเมืองมันเลว เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีนักการเมืองที่ไม่ดี เราไม่มีนักการเมืองที่ดีและนักการเมืองที่ไม่ดีเรานี่ไงนักการเมืองมันเลวเวลาเราอ้างอิงถึงนักการเมืองที่ไม่ดี ถามว่ามายาคติอันนี้เนี่ย มันจึงทำให้มีการเหมารวมเกิดขึ้นนะว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นี้คนที่ประกอบอาชีพอันนี้เนี่ยมันเลวทุกคน คืออันนี้คือจุดต่างที่สองคำนี้ถูกใช้ต่างกันสำหรับ
มายาคติมีมิติในเชิงลึกมากกว่าวาทกรรม
มายาคติมีมิติในเชิงเนื้อหาที่คุณสามารถอ้างอิงแต่การอ้างอิงอันนั้นเนี่ย
อืม
มันไปไกลกว่าเฉพาะคน
อืม
มันครอบและเหมารวมทั้งหมด
เป็นอุปทานหมู่
อาจจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้แต่เพราะว่าคล้ายๆว่าคนนี้เลวพยายามจะว่าทั้งหมดมันเลว
อืม
เงี้ยแล้วไอ้ทั้งหมดมันเลวเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่หลอนคน
ค่ะ
ว่าโอเคคุณเป็นนักการเมืองต้องเลวทำนองนี้เป็นต้นหรือคุณมีสีเสื้อหนึ่งแล้วคุณไม่ดีอย่างเงี้ยเป็นต้นทั้งๆที่เขาไม่ได้มีแนวคิดอะไรเลยที่ผิดคุณธรรมจริยธรรมแต่มองเขาว่าเลวไปแล้วก่อนที่คุณจะ
ค่ะ ค่ะ
รู้ว่าทำไมเขาเห็นด้วยกับฝ่ายนี้ทำไมเขาถึงมีแนวคิดแบบนี้
ค่ะ
ในขณะที่วาทกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของความหมายที่มันพาไป ผ่านในแง่ของภาษาที่เข้าไปควบคุมการรับรู้ควบคุมในการทำความเข้าใจโลกอันนี้คือ2อันนี้
ค่ะ
มีจุดที่ต่างกัน
ถ้ามายาคติมันทำให้เกิดถ้าเราเรียกว่าอุปทานหมู่ถ้ามายาคติมันทำให้เกิดอุปทานหมู่ในเชิงลบทำไมมันจึงทำให้เกิดอุปทานหมู่ในเชิงบวกไม่ได้
นี่คือปัญหาของกระบวนการเมืองกระบวนการทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยสิ่งหนึ่งที่ล้มเหลวมาโดยตลอด
ค่ะ อืม
ก็คือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า political literacy
ค่ะ
หรือชุดของความรู้ทางการเมืองหรือพูดง่ายสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ civic education ในเรื่องของการให้ความเข้าใจบทบาทความเป็นพลเมืองในระบอบประชาธิปไตยหรือความเข้าใจหลักเกณฑ์หลักการพื้นฐานของชีวิตในระบอบประชาธิปไตยสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเลยตลอดระยะเวลาเรียกง่าย80 ปีของระบอบประชาธิปไตยไทย ธรรมศาสตร์ อันนี้เป็นจริงๆธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นเม็ดผลที่สำคัญที่ ท่านผู้ประสาทการเนี่ยต้องการที่จะให้เป็นแหล่งที่จะทำให้ เตรียมคนมาอยู่ในระบบการเมืองประชาธิปไตย
ค่ะ
แต่ธรรมศาสตร์ทุกวันนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เป็นเรียกสิ่งที่เป็น infrastructure ของประชาธิปไตยมันไม่ได้เกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มคนในสายประเพณีในสายที่ ไม่เห็นด้วยกับประชาธิปไตยเนี่ยกับ ลงทุนใน infrastructure อันนี้มาก
อืม
โดยเฉพาะ infrastructure เหล่านี้เนี่ยมันเห็นผลในนามของการเมืองของคุณธรรมการใช้การเมืองเรื่องคุณธรรมเข้ามาจัดการกับ กระบวนการหรือคนในระบอบประชาธิปไตยหรือตัวแทนทางการเมืองระบอบประชาธิปไตยผมว่าอันนี้เราเห็นผลเห็นแนวปะทะอันนี้นึงประชาธิปไตยมันไม่ดีเนี่ยคุณได้นักการเมืองแบบนี้คุณได้
ค่ะ
ระบบการเมืองที่มีคอร์รัปชัน ทั้งนั้นอันนี้ทั้งหมดมันเป็น judgment เป็นการตัดสินคนเหล่านี้ออกมาแล้วในขณะที่ถามจริงว่าคอร์รัปชันมีมาไหมก่อนประชาธิปไตยมี
ค่ะ
แต่ทำไมคุณมาโทษประชาธิปไตยล่ะ
อืม
คือประเด็นของผมไม่ได้บอกคอร์รัปชันมันดีผมคอร์รัปชันมันมีมาก่อนประชาธิปไตยคอร์รัปชันมันมีอยู่ในทุกๆระบบ แต่ประชาธิปไตยเนี่ยพยายามให้คอร์รัปชันเนี่ยเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะคุณสามารถส่งเสียงและ raise ปัญหานี้ขึ้นมาได้สังเกตไหมว่าในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยประเด็นเรื่องคอร์รัปชันถูกพูดมากที่สุดเพราะอะไรเพราะทุกคนสามารถ
ค่ะ
raise issue นี้ขึ้นมาได้แต่ในระบบเผด็จการในระบบอื่นเนี่ย คุณกล้าพูดไหมไม่มีใครกล้าพูดไงเพราะถ้าเกิดคุณพูดคุณก็ถูกปิดปาก
ค่ะ ค่ะ
ในระบอบเผด็จสังคมที่เป็นเผด็จการมากเท่าไหร่เนี่ยความเงียบ ต่อคอร์รัปชันยิ่งมากที่สุด ไม่ได้หมายความว่ามันใสสะอาดนะแต่โอกาสของคอร์รัปชันที่มันจะเกิดขึ้นและการไม่มีการตรวจสอบใดๆทั้งสิ้นเนี่ยมันยิ่งมีมากขึ้นเพราะด้วยการใช้อำนาจอันใจของตัวผู้ปกครองเอง
อืม ค่ะ จริงๆฟังที่อาจารย์พูดเนี่ยมันมองเห็นแก่นของวิกฤตนะคะที่มันนำไปสู่การเกิดทัศนคติในเชิงลบต่อความเป็นการเมืองจริงๆถ้าเราพลิกตรงนี้ มันก็ทำให้เกิดทัศนคติเชิงบวก ในทางการเมืองได้เหมือนกันแต่มันต้องอาศัยปัจจัยอะไร
คือผมคิดว่าความล้มเหลวของรัฐบาลประชาธิปไตยทั้งหมดก็คือการไม่เห็นคุณค่า หรือการบ่มเพาะคุณค่าพื้นฐานที่สร้างสังคมประชาธิปไตย
อันนี้สำคัญ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นในรัฐบาลประชาธิปไตยทั้งหมดเนี่ย คิดอยู่2เรื่อง
ค่ะ
เรื่องแรกคือเรื่องของ การเติบโตทางเศรษฐกิจ คือโจทย์รัฐบาลทักษิณรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลชาติชาย ทั้งหมดเนี่ย คิดในเรื่องนี้ เมื่อคุณพูดถึงการพัฒนาทางเศรษฐกิจ มันทำให้แรงเสียดทานของการจัดสรรทรัพยากรสาธารณะเป็นประเด็นมากขึ้น แต่ขณะที่คนส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในระบบการปกครองอันนี้เนี่ย ไม่ได้หรืออาจจะได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แต่ว่าการจัดการไม่ได้ทำให้คนเหล่านี้เนี่ย มีพื้นที่เข้ามาจัดการหรือเข้าใจถึงขั้นตอนเหล่านี้นั้นยังกลับมาในประเด็นที่ว่า เมื่อเราพูดถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเน้นในเรื่องพวกนี้เนี่ยแรงเสียดทานแรงปะทะต่างๆหรือความเห็นสาธารณะจำนวนหนึ่งมันก็ชัดเจนเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการฮั้วสัมปทานอะไรเลยเนี่ยคุณเห็นนี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิด ขึ้นในระบอบรัฐบาลประชาธิปไตย
ค่ะ
ที่คุณเน้นด้านนี้โดยที่ไม่ได้ลงทุน infrastructure อันที่สอง ในเรื่องของการจัดสรรดุลอำนาจ ของฝ่ายตัวแทนทางการเมืองเองมันกลายเป็นเรื่องของเก้าอี้เรื่องของโควต้าเรื่องอะไรแต่ว่าไม่ได้มองบนพื้นฐานของความเหมาะสมศักยภาพความสามารถหรือการใช้คนให้ถูกงาน
อืม อืม
หรือการ เรียกไงมีธรรมาภิบาลในความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองตัวนักการข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำผมก็สองเรื่องนี้มันคือเรื่องใหญ่แล้วรัฐบาลประชาธิปไตยโดยรวมเนี่ย handle ทั้งสองเรื่องได้ไม่ดี
อืม
นะฮะ ซึ่งตรงกันข้ามกับในหลายๆประเทศซึ่งเขาลงทุนใน infrastructure ตรงนี้ค่อนข้างมากสิงคโปร์ในสมัยลีกวนยูเองเนี่ยลงทุนในเรื่องพวกนี้มาก
ค่ะ อืม
เยอรมันหลังสงครามโลกครั้งที่2การลงทุนในเรื่องของ civic education ที่ให้คนพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ในระบบประชาธิปไตยหรือภาพรวมของสังคมเสรีประชาธิปไตยโดยรวมที่ลงทุนกับ การพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าสังคมข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย เวลามันสั่งสมมากพอในคนแต่ละเจเนอเรชันของสังคมที่จะทำให้ดอกผลเหล่านี้เนี่ยมันรักษาและปกป้องประชาธิปไตยในที่สังคมไทยเนี่ยไม่ได้ทำในสิ่งเหล่านี้เลย
อืมนะสิ่งที่เราต่างจากโลกสากลอื่นๆที่เขาพัฒนาไปไกลก็คือกระบวนการทางความคิดของคนในสังคมกับการบริหารจัดการของผู้บริหารประเทศสิ่งที่แตกต่างกันเลย
ใช่ ที่จะให้ความสำคัญกับ
อืม
ตัวลักษณะพื้นฐานหรือว่า device พื้นฐานที่ทำให้ประชาธิปไตยเนี่ยมันคงอยู่และพูดง่ายคือสังคมไทยเนี่ยยังไม่ลงทุนกับคนของตนเอง
ค่ะ อืม
ในการที่จะอยู่และมีชีวิตอย่างเป็นปกติสุขในสังคมประชาธิปไตย
อืม
ผมคิดว่าอันนี้คือเรื่องใหญ่สุดแต่ในข
แล้วก็สิ่งค่ะ
ณะที่ ฝ่ายปรปักษ์หรือฝ่ายที่ สถาบันประเพณีจำนวนมาก ได้ใช้กลไกเหล่านี้อย่างสมบูรณ์
อืม ค่ะ และสิ่งที่ทำให้เราไม่หลุดพ้นก็คือไอ้กระบวนการความคิดแบบนี้มันถูกสืบทอดการบริหารจัดการแบบนี้มันถูกสืบทอดจนกลายเป็นวัฒนธรรมแบบเคยชิน
ใช่ครับ
กันไปเลยแล้ววันหนึ่งมันก็มาถึงจุดที่เรียกว่า
ใช่ครับ
มันวิกฤตมันก็เลยแตก
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อืม
และผมคิดว่าการบ้านของ ฝ่ายประชาธิปไตย ก็คือทำยังไงให้ infrastructure เหล่านี้เนี่ยมันก่อตัวขึ้นมาอย่างมั่นคง
ค่ะ
พร้อมๆกับการเตรียมคนที่จะมีชีวิตอยู่ในสังคมประชาธิปไตย
ค่ะ
และเข้าใจของคุณค่าไม่ใช่เป็นลุกขึ้นมาทำลายล้างพูดอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นทันทีว่า
อืม
เรารู้ว่ารัฐประหารมันไม่ดีคนกลุ่มหนึ่งจะพูดอย่างนี้แต่ถ้าไม่มีรัฐประหารเนี่ย การเมืองมันจะสะอาดได้อย่างไรคือทัศนะเหล่านี้เนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นได้แล้วถ้าเรามีความเข้มแข็งในความคิดเรื่องประชาธิปไตย
อืม
เพราะว่า รัฐประหารมันทำลายหลักการพื้นฐานมันทำลาย โอกาสของคนที่จะแสดงออกมีบทบาทใน การตัดสินใจสำคัญแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตัดสินใจได้ด้วยตนเองแต่ตัดสินใจผ่านตัวแทนทางการเมืองเหล่านี้ถูกทำลายในขั้นตอนเหล่านี้ไป
ค่ะ
ซึ่งคนเหล่านี้ไม่เห็นไงฮะ
อืมซึ่งวันนี้สิ่งที่อาจารย์พูดมันกำลังทำให้มองเห็นว่ามันมีการขับเคลื่อนของวัฒนธรรมความคิดเดิมๆที่มันเดินมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย การพัฒนาที่มันเกิดจากการ worldwide ของโลกข้อมูลข่าวสารที่มันโตขึ้นเนี่ยมันก็เดินมาเหมือนกันจนมันมาเจอจุด มาเจอกันที่จุดจุดหนึ่งแล้ววันนี้มันก็เลยเกิดการ ต่างแล้วมันก็แตก ใช่ไหมคะ
คือผมคิดว่ามันยังไม่สังคมไทยมันยังไม่ถึงขั้นแตก
อืม
ในแง่ที่ว่ามันมีการ clash กันอย่างตรงตัวแต่ว่ามันเหมือนกับว่า มันทำให้เปิด สองสามด้านให้ปรากฏให้เห็น
ค่ะ
คือหลายคนอาจจะรู้แต่ด้วย จุดยืนทางการเมือง prejudgment บางอย่างหรืออคติบางอย่างทำให้ยังไม่คุณเปิดใจยอมรับว่าโลกมันเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นอยู่ในคุณค่าเดิมๆที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมันไม่สามารถจะคงทนอยู่ได้นี่ยังไม่ได้รับแรงเสียดทานหรือการกดดันจากนานาชาติที่มีต่อประเทศในระบบการเมืองแบบนี้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอาแค่นี้ผมคิดว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นหรืออยู่สักพักหนึ่งผมคิดว่าในอนาคตเราจะเห็นคนที่ พร้อม และสามารถที่จะมองก้าวข้ามม่านบังตาพวกนี้ได้
อืมแสดงว่ามันก็ยังมีความหวังอยู่ใช่ไหมคะในวันข้างหน้าแต่อาจจะเมื่อไหร่
เราไม่รู้ผมคิดว่าตรงส่วนนี้คือการบ้านของฝ่ายประชาธิปไตยมากกว่าที่จะทำให้ความหวังเหล่านี้เนี่ยเป็นหวังขึ้นมาได้
ค่ะ จะจุดพลังให้มันมีแรงเป็นกลุ่มก้อนได้เมื่อไหร่
ใช่ ใช่โดยเฉพาะการที่เรียนรู้ และให้ความสำคัญหรือการพยายามจะพูดถึงคุณค่าพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคม
ค่ะ
ผมคิดประเด็นในเรื่องของความเป็นธรรมประเด็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำประเด็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการคิดในการแสดงออกเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นหน่ออ่อนที่สำคัญที่ทำให้ประชาธิปไตยมันโตได้
ค่ะ
ท่ามกลาง การปะทะกับ กฎอัยการศึกการปะทะกับระบบเผด็จการของคสช.เหล่านี้ผมคิดว่าแต่ว่ามันต้องใช้เวลาที่จะฟูมฟักที่จะทำให้มิติเหล่านี้โตโดยที่เราไม่จำเป็นหรือคาดหวังกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ค่ะ อืม อืม
ผมว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราไม่คือ ผิดหวังตั้งแต่ร่าง
อืม
นะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะเป็นหลัก การันตีหลักประกันได้ว่าเราจะเป็นประชาธิปไตย
อืม
แต่สิ่งที่การันตีได้คือการสืบเนื่องและสืบต่ออำนาจของคสช.ระบอบคสช.หรือ ชนชั้นนำในสังคมไทยที่ต้องการกระชับความสามารถให้อยู่ในมือของตนอันนี้เราคาดหวังได้เท่านั้นเอง
อืมทราบมาว่าอาจารย์กำลังทำงานวิจัยชิ้นหนึ่งอยู่ที่ชื่อว่า Crime Against Democracy มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังเกิดในวันนี้ไหมคะ
เกี่ยวฮะคือจริงๆแล้วคำถามหนึ่งที่ผมถามตรงส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ ชื่อไทยอาจารย์ชื่อไทยใช้คำว่าอะไรดีคะ
ยังไม่อยากใช้
คือถ้าแปลตรงๆอะค่ะอาจารย์
ก็เดี๋ยวผมถูกไปปรับทัศนคตินะ
ค่ะ <laughs>
คืออาชญากรรมต่อต้านประชาธิปไตย
อืม
คือประเด็นคือกลุ่มคนหนึ่งที่ผมสนใจ คือกลุ่มที่เป็นปรปักษ์หรือต้านประชาธิปไตย แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นคือคนที่ศึกษาเรื่องนี้น้อยมากแม้แต่ในงาน ในภาษาต่างประเทศก็ตาม คือว่าคนจะมองคนจะศึกษาฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายขวาอะไรต่างแต่ ไม่การศึกษาในเรื่องของคนที่เป็นปรปักษ์เหล่านี้เนี่ยกลับน้อยที่ประเด็นก็คือความน่าสนใจของกลุ่มนี้คือกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
มีชีวิตอยู่ ในประชาธิปไตย ไม่ใช่ว่า และเขารู้นะว่าภายใต้ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเขาสามารถจะมีพื้นที่ยืนได้อย่างเต็มที่ เพื่อที่จะมาบอกไม่ใช่แค่บอกประชาธิปไตยมันไม่ดียังไงแต่สามารถจะ exercise บทบาท exercise ในแง่ของความคิดหรือกลไกต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะเห็นว่าประชาธิปไตยมันไม่ดีแล้วเราปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ คือพูดง่ายๆถ้ากลับมาในบริบทของสังคมไทยหรือพลวัตทางการเมืองไทยรอบ10 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นกลไกเหล่านี้หรือกลุ่มคนเหล่านี้ชัดเจน นะการเคลื่อนไหวของพันธมิตรการเคลื่อนไหวของ กลุ่มสถาบันประเพณีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคน พวก patriotism
ค่ะพวกรักชาติต่างๆค่ะ
กลุ่มคนรักชาติคือ nationalist พวก nationalist เนี่ยผมยังพอรับได้แต่ patriotism เนี่ยผมอาจจะรับไม่ได้
คลั่งชาติเลยไหมคะ
เป็นข้างชาติไปแล้วคนเหล่านี้เนี่ยในสังคมไทยคือกลุ่มที่สำคัญในที่มาคู่ขนานหรือว่าเป็นมิตรที่ดีกับกระแสต้านประชาธิปไตยอยู่ในกระแสเหล่านี้แล้วเข้ามาทำลายกลไกพื้นฐานของสังคมประชาธิปไตย
ค่ะ อืม
ดังนั้นพูดง่ายๆอย่างหนึ่งรัฐประหาร ครั้งนี้ ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ย ความสำเร็จของรัฐประหารครั้งนี้ไม่ใช่แค่การใช้อำนาจหรือว่าการใช้ กำลังของทางกองทัพเท่านั้นแต่ปัจจัยที่เอื้อและ support อยู่ก็มาจากคนกลุ่มนี้
ค่ะ
ที่คุณ exercise ในระบอบประชาธิปไตยแต่ในทางการกระทำของคุณนะมันทำลายตัวระบอบประชาธิปไตยที่เปิดโอกาสให้กลุ่มพลังอื่นหรือระบบการปกครองอื่นที่ไม่เป็นมิตรกับคนทั้งประเทศเนี่ย
อืม
มีเข้ามาจัดการและผมพยายามจะอธิบายในเรื่องพวกนี้คาดว่าคงจะเสร็จภายในกลางปีนี้ฮะ
ค่ะ ก็รอจะได้เห็นนะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นวันนี้ มีคนกลุ่มหนึ่งที่มีความสุขแล้วก็มีความเพลิดเพลินกับการที่ได้ยืนอยู่บนจุดที่ มีความได้เปรียบ มากกว่าคนอื่นหรือว่ามีความสุขอยู่กับการยืนอยู่บนจุดที่ ได้อยู่เหนือกฎ ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ใต้กฎอันนี้คืออุปสรรคสำคัญไหมคะในการที่จะนำไปสู่การเป็นประชาธิปไตยที่หมายถึงความเท่าเทียม ถ้าหากว่ายังคนมีความคิดแบบนี้อยู่
ก็ แน่นอนสำคัญเพราะว่าหลักพื้นฐานของประชาธิปไตยก็คือเรื่องของเสรีภาพความเสมอภาพและภราดรภาพ
ค่ะ
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราพูดถึงเสรีภาพแต่เราไม่เห็นความเสมอภาคและเราไม่เคยคิดถึงภราดรภาพ เราพูดถึงเสรีภาพที่ทุกคนสามารถที่จะเป็นอิสระทางความคิดสามารถแสดง
ค่ะ
ทัศนคติหรือสิทธิทางการเมืองได้
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ ทุกคนพยายามจะเอ็กซ์ไซส์สิ่งเหล่านี้
ค่ะ
แต่ความเสมอภาคที่จะยอมรับว่าคนมันเท่ากัน เห็นหัวซึ่งกันและกันเนี่ย เราไม่เห็นแต่ด้วยขนบด้วยลักษณะวัฒนธรรมทางการเมืองบางอย่าง พยายามที่จะเข้าไปกดในสิ่งเหล่านี้ และโดยเฉพาะเวลาคุณมาอยู่ในร่มที่ไม่ใช่ประชาธิปไตยมาด้วยอำนาจพิเศษต่างๆเหล่านี้ยิ่งชัดเจน และสุดท้ายคุณไม่เคยคิดถึงภาระภาพคุณไม่คิดว่าเราต่างเป็นคนเหมือนกัน เราต่างเป็นเพื่อนร่วมกัน คือเรา
ความเป็นพี่เป็นน้องที่มีสายเลือดเดียวกัน
อาจจะมี ความเป็นพี่เป็นน้อง ใช่ ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่นำมาสู่การเกื้อกูลในสังคมประชาธิปไตย
ค่ะ
ผมคิดว่าคือว่าในสังคมประชาธิปไตยมันต้องการความเกื้อกูลของความเป็นพี่เป็นน้องที่ทุกคนเห็นหัวและเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
ในฐานะที่คนอยู่ร่วมสังคม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือว่าสิ่งที่มันกำลังจะผลักไปอยู่ภายใต้โรดแมปแบบนี้เนี่ย มันเข้าไปทำลายไอ้หลักพื้นฐานทั้ง3และโดยเฉพาะเราไม่เห็นหัวซึ่งกันและกันแล้ว
อืม อืม
ในสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ค่ะจริงๆวันนี้ในสังคมไทยเองเนี่ยได้ยินคำว่าภราดรภาพกันมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งพอสมควรแต่บางคนก็ยังไม่เข้าใจนะคะ
คือทุกคนเรียกร้องความเป็นพี่เป็นน้อง ความเรียกร้องในแง่ของการสร้างสายสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ที่เห็นว่าเราต่างเป็นคนเอาง่ายคนบ้านเดียวกัน
อืม
คนถิ่นฐานเดียวกัน คนไทยเหมือนกัน แต่คุณไม่ทำให้การเป็นคนบ้านเดียวกัน หรือคนถิ่นฐานเดียวกันเนี่ยเชื่อมต่อความสัมพันธ์อย่างเข้าใจกันเห็นอกเห็นใจร่วมกัน
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้ยังอีกนานในสังคมไทย
แต่อาจารย์คิดเหมือนตาเป๋าหรือเปล่าไม่ทราบแต่ตาเป๋ามองเห็นคำว่าภราดรภาพอยู่ในกลุ่มต่างๆนะคะ
ใช่
มันอยู่ในกลุ่มต่างๆอย่างกลุ่มเสื้อแดงกลุ่มเสื้อเหลืองกลุ่มเสื้อหลากสีอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีภราดรภาพเฉพาะในกลุ่มเขาแต่
ใช่ เขาเห็นในแง่ของการเป็นคนบ้านเดียวกันกลุ่มก้อนเดียวกัน
อ่า ค่ะ
แต่คุณยังไม่ได้มองในแง่ของการเป็น คนในสังคมเดียวกัน
อืม
การอยู่ร่วมสังคมเดียวกันที่คุณเห็นความต่าง
ยังมองในโลกแคบอยู่
ลองมองพี่น้องที่เหมือนกัน แต่มองพี่น้องที่
ค่ะ
อาจจะไม่เหมือนกัน แต่ยังคงเป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
นึกออกใช่ไหมฮะ คือพี่น้องที่ออกมาคลานออกมาท้องเดียวกันเนี่ย อาจจะมีความคิดเห็นไม่เหมือนกัน มีวิถีชีวิตไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายคุณก็ยอมรับว่าเขาคือพี่เขาคือน้องคุณ
ค่ะ
ผมคิดว่าสังคมไทย วันหนึ่งจะต้องถึงจุดนี้ ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ร่วมกันอย่างไร
อืม
ถ้าคุณยังมองไม่เห็นว่าแต่ละคนเนี่ยมีสายสัมพันธ์โยงใยซึ่งกันและกัน และสายสัมพันธ์นี้คุณไม่ต้องใช้สถาบันประเพณีใดเป็นตัวเชื่อม ใช้ความเป็นมนุษย์ ความเห็นอกเห็นใจในความเป็นเชื่อมต่อกันจะยั่งยืนที่สุด
อืม
มันไม่สามารถยั่งยืนได้จากสถาบันประเพณี เพราะอะไรฮะ เพราะว่าสถาบันประเพณีอยู่ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของสังคม แต่ไม่ได้อยู่เพื่อที่จะทำให้สังคมเป็นสังคม
อืม
คนที่จะทำให้สังคมเป็นสังคมคือคนทุกคนที่เชื่อมต่อและอยู่ร่วมกัน
นะคะก็วันนี้พูดง่ายๆว่าถ้าหากว่าเริ่มต้นด้วย3สิ่งนี้เริ่มต้นเดินหน้าสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นเวลาที่เราออกไปในสังคมนะคะนึกถึงเสรีภาพนึกถึงความเสมอภาคนึกถึงคำว่าภารดรภาพ น่าจะนำไปสู่ คือมันเป็นประตูไปสู่การปรองดองได้เลยใช่ไหม
ปรองดองและอาจจะปฏิรูปอีกด้านหนึ่งที่คนมันให้ค่าและความสำคัญกับคนซึ่งกันและกันนี่คือการปฏิรูปที่อ่อนที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่คนสามารถที่จะยอมรับซึ่งกันและกันเพื่อจะไปแก้ไขปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในสังคมที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้
นะแล้วก็ถ้าหากว่า ผู้บริหารประเทศนะคะนำหลักการ3หลักการนี้นะคะไปใช้ เชื่อว่าคำว่าคืนความสุข ให้กับสังคมคืนความสุขให้กับประชาชนน่าจะมีความหมายมากขึ้นนะคะอาจารย์
ก็คาดว่าเช่นนั้นตราบใดก็ตามแต่ผมคาดหวังว่ามันทำได้เฉพาะในรัฐบาลประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมไม่เคยคาดหวังสิ่งที่จะเกิดขึ้นในรัฐบาลที่ไม่ใช่ประชาธิปไตย
แต่ว่าสิ่งแรกที่จะเดินไปสู่3สิ่งนี้ได้ก็คือทุกคนก็ต้องเปิดตาเปิดหูเปิดใจ นะคะทุกๆอย่าง
เคารพยอมรับซึ่งกันและกัน
ซึ่งกันและกันนั่นเองวันนี้ในขณะที่รัฐบาลคสช.กำลังคืนความสุขให้กับประชาชน เราทุกคนก็ต้องรับความสุขกันอย่างมีสติแล้วก็รู้เท่าทันนะคะวันนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับอาจารย์เกษมเพ็ญภินันท์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
กลับมาติดตามรายการคนคมคิดได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะวันนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกษมเพ็ญภินันท์ดิฉันตรีนปางมณีชาตรีพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกท่านด้วยการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ